สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ Nopee แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Depth กับพี่โบ๊ทจากซีแฟมิลี่วิสตาร์ดเฟิร์มแล้วก็โอมนะครับ จะเป็นยังไงกันก็ไปดูเลย เนื่องจากผมชอบนมครับผมก็จะเลือกตัวผู้หญิง
โอเค
ไล่งับแม่งเลย
อ่า ready ละ
มาโอมมาโอมก็เป็นน้องที่มาเล่นกับเรา part แรกนะครับมาเล่นกับเราคลิปแรกเลยนะครับ
ใช่
สวัสดีครับ
ซื้อปืนซื้อไม่ได้ว่ะซื้อได้แค่
มันจะมีให้เลือกปืนอันเดียวก่อนแล้วก็มีมีดอันหนึ่ง
ใช่ ready ready แล้ว
กด ready ด้วย ready up อ่ะ
เอ้ยซื้อปืน
กดสุภาพสตรีขึ้น
ซื้อมีดซื้อมีดเจ้ามีดอะจุ๊บจุ๊บ
นี่โบ๊ทจะจะหมดเวลา
อ้าวซื้อไม่ทัน
อ่าหมด
อ่ะโอเค
เราต้องมาช่วยสตีฟจ็อบ
ลงไป
เฮ้ยมันรอบนี้แบบแม่งเปลี่ยนมากเลยแบบตอนลงน้ำตอนแบบเฮ้ยมันเปลี่ยนไปเยอะเลยอ่ะไม่ได้มาเล่นนี่หลายหลายเดือนแล้วนะนะครับ
อืม
อ๋อ
เรา
อ๋อ
ฉลาม
ฉลาม
ไอ
มีสองตัว
ไอไอไอสามสิบข้างบนนั่นมันพลังอะไรวะ ไอตัวตัวตัวที่เราสามารถตายนะ
ป่ะ
ตายได้มากสุดสามสิบรอบ
เฮ้ย อ๋อโอมอย่าพึ่งนะ
แต้มไง มันคือแต้ม
พวกพี่ พวกพี่ต้องต้องสำรวจมหาสมุทรก่อน
แต้มตัว
อ่าครับครับเดี๋ยวผมจะอยู่เฉยๆรอ
ใจเย็นนะโอม
แล้วไม่อีอีอยู่ตรงนู้นน่ะอีอีอะไรอะคนมาเล่นกับเราอีอี
ใครอีอี
อีอีอยู่นู้นเห็นป่ะเนี่ยมันยังไม่มาเลยเนี่ย
อ๋อ
เอ้ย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 
เฮ้ยฉลามมาฉลามมาฉลามมา
ยิงมันยิงมัน
ยิงแม่งยิงแม่งเดี๋ยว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 
อยู่ไหนวะอยู่ไหน
มัน
อยู่ไหนวะ
ฉลามอยู่ไหน
ออกไปแล้วมันออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้วเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
ออกไปแล้วใช่ไหม
ระวังเรื่องฉลามเขาจะสองทาง
First Blood อ้าวใครฆ่า ใครตายวะอ้าวผมฆ่าเหรอ
อ้าววัด
เออ
เออผมฆ่าได้
สตีฟสตีฟ
คือ
คือผม
ตอนนี้ครับ
ไอเนี้ย
ผมเลือกกระสุนไอเนี่ยกระสุนพิษอ่ะ มันก็ลด
เก็บ
ตอนนี้พวก
เลือด
ของ
เราพวกเราเก็บของรอเลยครับ
เดี๋ยว
เก็บ
อยู่ไหน
ผมป้อง
ของเก็บเงิน
กันวะ
เก็บเงินไปซื้อปืนนะครับ
ผมป้องกันสตีฟจ็อบให้ เขามา
ระวังมันมาพังเครื่อง
ค้นหา iPhone ใต้สมุทร
แล้วก็เอาของให้สตีฟ
เกมนี้
นะ
อยู่ไหน
ครับบอกแล้วว่าจะเป็นแนวเหมือน Left four Dead นะครับที่แบบเราจะเราจะสามารถแบบ
อีอีทำอะไรอ่ะ
เอ่อแบบ สู้สู้กับฉลามนะครับ
ใช่ใช่สู้กับ
ใช่
ก็เหมือนเหมือนผีสู้กับคนนะครับนี่ก็เหมือนคนสู้กับฉลามนั่นเองเหมือนแนว
ฉลาม
Left four Dead นั่นเองนะครับ
เย่
ไม่เจอใครเลยเว้ย
เอาไม่ฆ่ากันเองอ่ะอ้าวเฮ้ยฆ่าตัวตาย
ดีแล้ว
อ้าวฆ่าตัวตายซะงั้น
เอา
ดูเฮ้ยฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายไม่เป็นลูกแขวนคอ
เฮ้ยเกิดเดี๋ยวเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น
<laughs>
อย่าเท่
เออเท่เท่เท่
อีอีทำไรอ่ะอีอีอยู่งั้นไม่มาเอ้ยแม่งเป็นผ้า
คุยในเกมไปให้งั้นอ่ะ
อย่าไปท้าเขาดิ
อีอีแม่ง เอ เอฟ เค
เออมันเป็นคนไง
เอ้า
เป็นคนได้ยินเฉยๆด้วย
ไม่มาช่วยเลยอ่ะ เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยใครโดนอ่ะพี่บดโดนเรียบร้อย
โอ้ย โอ้ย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 
ลงเลยพ่อมด
ตามสตีฟสิครับตามสตีฟ
พ่อมด ตะติ๊บ หา iPhone เร็ว
อ่าฮะ
ตามสตีฟสิจ้า
iPhone iPhone ที่ตกไปพร้อมกับไททานิก
มีเงินพัน มีเงินพันเก้าครับ
เดี๋ยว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 
มันจะอัปเกรดปืนยังไงวะ
ขายปืนซื้อปืนใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อัปเกรดปืนได้ขายทิ้งอะเซล อ้าว
ใช่
มึงตายฉลาม
โอเคฉลามจะมาด้านไหนดูนะทางไหนมีกระจกนั่นจะเข้ามาได้ประตูอย่างเงี้ย พังเอ้ยอะไรอ่ะนั่นไฟอะไรอ่ะ
มันพังประตูได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยมีไฟนี่ด้วยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยมันข้างบนอ่ะ
ยิง ยิงยิงนั่นแหละดีมาก
เจอแล้ว
โอ้ยกู
ฉลามโดนใช้
นี่แน่
โอ้ยเลือดเต็มเลยโอ้ประจำเดือน
ฆ่า หลบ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 จะระเบิดวางหลบหลบหลบ ตรงไหนประตู
จะมองแล้วอ่ะ พี่โบ๊ทแม่งวางระเบิดรอเลย
อ้าวฉลามตายยังเนี่ย
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังโอ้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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้ฉลามฉลาม
แบ็คหมด ยิงมันยิงมันยิงมัน
เฮ้ย
โอ้ยอีกแล้วกูอีกแล้วเหรอ
พี่โบ๊ทโดนแล้วเอ้ยช่วยทันเว้ย
ยิงด้วยยิงสิ
อ่าเรียบร้อยเรียบร้อย
ช่วยทันช่วยทัน
โอ้ย
ตายซะ
ช่วยทัน
เดี๋ยวเราต้องรีบล่าสมบัติเร็วๆเก็บสมบัติ
มามา
เดี๋ยวเดี๋ยวมาไม่ตัวนึงไม่ตัวนึงตัวไหน
เฮ้ย
เอโอมเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
ภารกิจ
ตะกี้เหมือนฉลามเป็นเป็นฉลามเด็กนะ
โอมยังไม่เกิดเลยมั้ง
ภารกิจโอมคือการฆ่าพวกพี่ไว้แล้วก็การการทำสตีฟจ็อบเฮ้ยปืนทองเก็บปืนทองไว้ขาย
ปืนทอง
กูจะไปลงจีนแดง
ตื้ออินแดง
อ๋อมันมาจากข้างบนนี่เอง
ใช่
นี่เรือล่มนี่หว่า
เอ้ยผมเลือดเลือดจะไหลตายเหรอเนี่ย
ใช่พี่
หัวใจเต้นเต้นเร็วมากเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยออกมาแล้ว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 
อุ้ยแม่งพังกำแพงไอ้ห่า
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยเอ้ยสตีฟไปแล้วสตีฟไปแล้วสตีฟไปแล้ว
สตีฟ
เดี๋ยวเราฉลามอยู่ข้างนอกอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก
สตีฟ อย่าอย่าอย่าให้มันพังสตีฟไม่อย่าให้มันพังสตีฟ โอ้ยโอ้
นี่คือเรา
นี่พัง
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ต้องฟังสตีฟใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะเอาเงินสตีฟไป
นี่เรียบร้อยแล้ว โอเค
พี่พี่เงินสตีฟตกเงินสตีฟตกเงินสตีฟตก
จะตายป่ะโอเคดี
ไปเก็บด้วยไปเก็บด้วยของสตีฟตก
สตีฟตด
อ่ะเก็บเก็บไปเก็บไปเก็บไป
อยู่ข้างนอกไม่ปลอดภัยนะครับโอ้ยเอ้ยใครโดนแล้วพ่อมด
โอ้ย ช่วยด้วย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 
แหมพ่อมดเกือบพ่อมดพ่อมดเกือบเกือบตายพ่อมด
นั่นแหละเออ ไอโอมขำไอโอมขำโอมข
โอ้
<laughs>
ำแหม มึงขำไม่เถอะโอม
โห โหเลือดเต็มตัวเลย
เฮ้ยของไงวะ
เอ้ยไอหาอ้าวตายหาละ
อะไร โดนอะไรอ้าว
โอ้มัน มันกินซ้ำเลยนี่หว่า
โอ้โหกูโดนซ้ำต่อโอ้โหกูตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลือกูคนเดียวโอ้ย
อ่าโอเคโอเค
เฮ้ยการตายเป็นสิ่งที่ดีเว้ยพี่
นี่
มีตังค์ซื้อของ
ดูดิโคตรโหดอ่ะ
พี่การตายเป็นสิ่งที่ดีพี่บอกไว้ให้
เออ
ใครตาย
หืม
มีมีดอื่นมา
รัวๆ
พี่พี่
เนี่ย
พี่พี่พี่
วิลเดอร์
ไม่ฆ่ารัวๆเลย
พี่พี่ซื้อพยาบาล
นี่แน่เรียบร้อย
มาเออแล้วพี่พี่แล้วก็ซื้อระเบิดมาเยอะ
ให้ผมซื้อผู้หญิงอ่ะ
เฮ้ย เรื่องของมึง
มุกแต่ละอันนี้แม่งโคตรเสื่อมเลย
ความเสื่อมเยอะ
กูระเบื่อ
นับหนึ่ง
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างทองเต็มเลย
เก็บดิ
พี่ก็มาคุ้มกันหน่อย
เดี๋ยวคุ้มครองให้
ซื้อปืนเรียบร้อย
คุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อย
ตอนนี้มีปืนกลอยู่
พี่
ซื้อพยาบาลแล้ว ทำอะไรได้วะอ้าวทิ้ง
รักษาไง เฮ้ยคุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อย
อันนี้มีพยาบาลด้วย มันอยู่ไหนวะ
พี่คุมกันด้านล่างหน่อยพี่คุมกันด้านล่างหน่อย
ตอน
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ตอนผมกันสตีฟจ็อบอยู่ โอ้ยกูเอาอีกแล้ว
ตาย
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยมันมีปืนกลอยู่
แขนขาดตาย
เฮ้ยฉลาม
แม่งแหลกว่ะ
เอ
คืออะไร
ช่วย
า
อยู่ๆก็แหลก
เพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนยิงซ้ำยิงซ้ำ
เอาโซน่าก่อน
เอาตายแล้วนี่
เอาโซน่ามา
เฮ้ยสตีฟอยู่ไหนอะ สตีฟสตีฟ
สตีฟอยู่ข้างหลังนี่ไง
นี่มันทำอะไรได้วะเนี่ย
ซ่อมสิครับ
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
ซ่อมสตีฟ
เหมือนจะซ่อมอยู่
ซ้อมซ้อมเอามาซ้อมสตีฟหน่อย
นี่คือตัวอะไรวะ
ฉลามมันดีอย่างหนึ่งเว้ยมันเห็นมันเห็นของเราเป็นแดงแดงอ่ะ
เออ
ซ่อมสตีฟจึ๊ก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 
ใช่ใช่ไม่ใช่เป็นแดงเป็นส้ม
เมื่อไหร่สตีฟจะเสร็จอ่ะ
แล้วทำไมมันมีสองตัว
เออพวกคุณออกไปข้างนอกไหมครับกูซ่อมอยู่กูจะตาย
เร็วๆป้องกันให้อยู่ อุ้ยฉลามแม่งพังไอ้นี่ว่ะ ตรงนี้มันโล่งกันไปว่ะรีบซ่อมเร็ว
เปิดไฟด้วยเหรอ
เอ้ยตายตายโอ้
มาฉลามปลาฉลาม
ย
เกือบตาย
พี่มีที่รักษาไม่อยู่อะเฮ้ยพี่เฟิร์ส
เฮ้ย
โอ้ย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 
พี่เฟิร์ส
นี่เนี่ยเอ๊ะโอ้โห
ค่ะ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 
อ้าวอ้าวอ้าว
เออเออ รักษาเพื่อนดิพี่เฟิร์
ตาย
คือโดนอะไรวะ
สมาพี่เฟิร์สมา รักษาให้รักษาให้
เฮ้ยแขนเหลือแต่กระดูกแล้วว่ะ
คือแหลกแล้วก็โดนอะไรวะ
รักษากันเองเนี่ยวางวางกล่องให้รักษากันเอง
นี่ปืนนี่มันอะไรอ่ะ สตีฟจ็อบไปไหนอ่ะ
เออ รักษาแล้วรักษาแล้วลงลงล่างสตีฟสตีฟลงล่างแล้ว
ฆ่าแม่ง
ลงมาในใจเขาเหรอ
เออ
เฮ้ยอาวุธไอ้ทองเพียบเลย
กระสุนกระสุน อันนี้กระสุน
ทอง
โอเค
เก็บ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 
ของรักของข้า
เอาคืนม
กดตัว Q ก
ระวังระวัง
า
ดตัว Q อะไรวะ
ระวัง เฮ้ยระวังระวังตรงระวังตรง
ช่วยด้วย
โอ้ยโอ้โหโอ้โหมาทำไมมาทำไมไม่อายบ้าน
ตาย เออ
ตัวอะไรวะ
วันละตายไม่ใจโอ้โหกูเกือบตายพี่
ทำอะไรกันเนี่ย
เรียบร้อย
เห็นไหม
มีครับสองพันแล้วเว้ย
เอ้ยอยู่ไหนวะทำไมหลงทาง
เอาอีกแล้ว
เฮ้ยระเบิด
โดนปะ
ทำไมกูถึงโดนซ้ำคนเดียว
โดนปะตายเว้ยสองนัดตาย
โดนอะไรวะเอ้ยปืนอะไรเนี่ย
โดนยิงสองนัดตาย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
ปืน โอ้โหแล้วดูตัวดิ
ปืนอะไรเนี่ย
เออ โอ้แขนแขนขาขาด
ตายฮะอะ
ไม่เหลือ
โอ้ยตายห่า ชิบหาย
เอาอะไรดีวะเนี่ยเอาโซน่านี่แทนโอเค
ชิงบุญ
แล้วก็ปืนปืน
consumable
ปืนเปลี่ยนเป็นอะไรดีวะ
เอาเม็ดคิดแล้วกัน
มันปืนกล ปืนนี้ เออเมื่อไหร่ฉันจะซื้อนี้ให้อ่ะมีอัปเกรด เปี้ยงโอ้มาถึงก็ตายหาเลย
อุ้ย โอ้ย เกือบตายหา
ไปอย่างเดียวเลยเว้ย
เอาละครับตอนนี้ผมมีเงินอยู่สองพันเจ็ด มาซื้ออะไรดีวะสอง
ซ่อมไงวะเนี่ย
สองพันเจ็ด
ซื้อ ซื้อของ
อ๋อนี่ไง
ขึ้นขึ้นผิวน้ำได้ไหมวะ
จะเป็นฉลามเกยตื้นไงวะ
เฮ้ยปืนทองเว้ย
สามพัน
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นผิวน้ำได้วะ
โอ้ยมัวแต่ซ่อมไอ้ห่า
ขึ้นผิวน้ำได้เว้ย
ไอ เอา
กูลงแป๊บ
อืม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 
กูโดนคนแรกเลยคนต้อมไม่โดน
คุ้มกันคนซ่อมสิครับแหม่
อ่าถ้ามันมากัดผมก่อนจะซ่อมจะช่วยคุ้มกันไงอะ
อ่าโอเคเอาเม็ดคิดลงละ
มันนานจังเลยวะนานกว่าเก่าอีก
มันโหไม่เปิดไม่ได้
มันอันที่สามอันที่สี่แล้วอะ
กว่ามันจะเปิดกล่องได้มันนานนะเว้ย
เออ
ทำอะไรกันเนี่ยอยู่เรือใช่ไหม
โอ้โหฉลามเป็นฉลามก็รู้อยู่แล้วไม่ต้องบอกก็ได้มั้ง
เออ
<laughs>
อืม เย้เต็มหน้าว้าว
อ่ะ
ป่ะ
สตีฟเสร็จแล้วสตีฟเสร็จแล้วไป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 
สตีฟ
เกมนี้แม่งเกมนี้แบบแม่งแบบยิ่งยิ่งมืดยิ่งยิ่งอยู่หรือยิ่งมืดเหมือนในเหมือนในเรื่องเหมือนเพลงจริงแบบสมจริงดี
ไอโฟนนะ
อ่าใช่ใช่ อ่าโอเค
เฮ้ยตรงนี้ ระเบิดนี่หว่า โอเค
อุ๊ยมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โดนอีกแล้วอ่ะกูโดนตลอดเลย
อะไรวะ
กูลงไม่ได้อะโทษทีขอโทษ
ลง
อุ๊ย
เอาอะไรมาวางดีวะอืม
อืมอืมยิงหัวแม่ง
อ๋อ
เกิดดีกว่า เอานี่วาง
ต้องใช้มีด
โอ้ย
ต้องใช้มีดถึงจะฆ่าได้
โดนอีกแล้วครับโอ้ยโอ้ยเจ็บแป๊บ
โอ
สตีฟ
เดี๋ยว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 
สตีฟ เป็นนะสตีฟ สตีฟ
คุ้มกันสตีฟด้วยจ้า
มาแล้วมาแล้วอืม หนึ่งดอก
ฉลามมองไม่เห็นเลยวะมองไม่เห็นฉลามเลยวะ
เออมองไม่เห็นฉลาม
แม่งมืดอ่ะ
มืดมาก ไม่ มองเป็นสีฟ้า
มองเห็นเป็นสี
เอาอีกแกคอย
โอ๊ย
ฟ้า
คอยจะทำลายอยู่เรื่อยเลยใครวะ
แม่งทำลายเราไม่ได้ไงมันเลยทำลายติ๊กกัน
อ่ะ มัน reboot ไง อ๋อนั่นไง อ๋อ
อืม
พอแทงทีนึงก็ reboot ทีนึง
อืม
อืม
อืมอืม
อย่ายิงกู้อย่ายิงกู้
เขาตุ่นแม่งเติมไม่ทีละนัดว่ะ มีมีตัวเอ้ยเหี้ย
คือแบบ เฮ้ยที่มันไล่พี่ดูแล้วกูยิงช่วยยังไงวะ
ยิงไม่ได้อะแม่งไกลไปอะ
เออไกลไปพี่
อ่าฮะ
โคตรไกลอะ
ไอ้
เฮ้ยนี่มัน
นี่
โอ้โห
กลมๆแล้วเนี่ยอ้าว
อืมอืมอืม
ไปแล้วบ๊ายบาย
นั่นไง
อุ้ยอุ้ยกูเกือบโดน
นั่นไงคนต่อไปกูแน่นอน
เกือบโดนแดกแล้ว
คนต่อไปกูแน่นอน
ขึ้นแบงค์บนดีกว่ากู
นี่
สตีฟขึ้นมาแล้ว
คือ
เฮ้ยมีตัวข้างบนนะมั้ยเนี่ย
เจอมีดหมอ
สตีฟไวไวสตีฟ
สตีฟมาสตีฟมาสตีฟมา
มา นะสาวขึ้นมาดิอืมเต็มเต็ม
come on come on ยิงมากเลยอ่ะ เอา
อ้าวอ้าวอ้าว
เอา
เรียบร้อย
เอาเอา
โอ้อีกแล้ว
ปืนกูนัดเดียวตายครับ
โอ้แรงแรงหนาเนี่ย ปืนอย่างแรงอ่ะ
เก็บกระสุนก่อน
โอ้โหแม่งเหมือนกับเหมือนขาดอากาศหายใจต้องขึ้นบกขึ้นบนฟ้าป่ะวะ
อืมไม่มั่ง
เหมือนขาดอากาศหายใจอะ
ขึ้นบกขึ้นบกไม่มีฟ้าไม่มีขึ้นฟ้า
แล้วมันไม่ขาดอากาศหายใจอะ
อืมตาย
นี่แหละ
นี่ตายตาย เก็บท้องเก็บท้อง
คือ
เฮ้ยเฮ้ยใครโดนอะไรอ่ะ
อ้าวตายห่า
เย
อีกแล้วอีกแล้ว
้
อีกแล้ว
อีกแล้วอีกแล้ว ปืนแม่งแรงสัตว์นะ
ใครใครฆ่าใครฆ่าใครฆ่า
ปืนแม่งแรงว่ะ
พี แต่ปืนกระสุนมันมีน้อยอะ
เอ้ย
เอองั้นเอากระสุนให้หมดเลย
เอ้ยโอ้
เฮ้ยจะได้แล้วเว้ยเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ยจะขึ้นจะขึ้นบนแล้วจะขึ้นบนแล้วไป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 
กระสุนแม่งหมดไวว่ะ
let's go let's go let's go
ตายตาย
ไหนขึ้นบนเหรอ
กลับมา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 
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
อ๋อ
โอเคขึ้นบน
กูเริ่มกูเริ่มกลัวกูเริ่มกลัวทะเลเนี่ย
โอเคกูเข้ามาในกรงอะ
อุ้ย
อืม โดนมาโดนเว้ย
เข้ากรงเข้ากรง
เออ
เฮ้ย
ตาย
โกงไม่ได้ช่วยหายเลยโอ้โหพี่ช่วยหน่อย
ตายครับเรียบร้อย
ไหนวะ
อีกแล้ว
โดนมีดแทง
อีกแล้ว
อ่าโอเค
โอ้ ย
จบแล้ว
โอ้โห
โอ้
เรียบร้อย
จบแล้วจ้า
ผมนี่ตายเอาตายเอา
มามาเราว่าเรามาต่ออีกสักวินไหมเออมามา
ทันละ
เอาไปเอาไป
มามา
โอเคโอเคมามามา
รอบนี้เราเราเล่นเป็นเป็นคนให้หมดนะครับมา
คือในโหมดนี้จะมีใครสักคนหนึ่งเป็นฉลามแล้วพอเราฆ่าฉลามก็จะเป็นฉลามแทน
อ๋อเหมือนวิ่งไล่
ถูกต้อง
อ๋อ
แปะวิ่งไล่จับประมาณนั้น
ใช่แต่เมื่อเราเป็นฉลามอ่ะเราต้องฆ่าคนให้ได้เยอะ
ใช่ใช่
ใครที่ใครเป็นฉลามแล้วสามารถเอาคะแนนได้ถึงหนึ่งหมื่นจะชนะ
โอ้เลดี้อัพ
มา โอ้ยมีคนห้า
มันมีเครื่อง
โอ
คนเลยอีกคน้นึงเอาแล้วอีกคนนึงใครเป็นมันเป็นใช่ไหม
ใช่จะมีสักคนหนึ่งเป็น
ใช่ถูกต้อง
ไม่ใช่พวกเรา
อ๋อ
มีไอ้นี่มีลมอันนี้ไอ้ที่ถืออยู่ตรงนี้มันสามารถให้เราไปเร็วขึ้นนะครับ
กดแท็บดูคนด้วย
ใช่มันเป็นพัดลมในใต้น้ำถ้าร้อนก็เปิดพัดลม
ไม่ใช่
โอ้ใต้น้ำร้อนใต้หา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ดาวร้อนใจตา
อุ้ย
เฮ้ยมีคนโดนแจกอ่ะ
ฉลามจะแล้ว
<laughs> มีคนโดนแดกอ่ะเรียบร้อย
ช่วยช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อนดิเร็ว ทำไมพวกแรงน้ำใจอย่างนี้
ถึง ถึงช่วยไปถ้าใครโดนฆ่าคนนั้นก็จะกลายเป็นฉลามพี่โบ๊ทเป็นฉลามอะใช่ไหม
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
ใช่ถูกต้อง
พี่โบ๊ทเป็นฉลามไปแล้ว
บอสเป็นฉลามละ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน เร็วว่ะ เฮ้ยหัวใจฉลามข้างเฮ้ยเฮ้ย
มาพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทแม่งมาแล้ว พี่โบ๊ทอยู่ข้างล่างพี่โบ๊ทอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยเฮ้ย
โดนยิงนะพี่โบ๊ทโดนยิงนะ
เฮ้ย
โหลากกูกันจังเลยพวกมึง
เอ อ ที่ไหนวะ
ต้องยิงพี่โบ๊ทเว้ย อะไรเครื่องใจยิงหมดเอาลงไปหมด
อู้
เฮ้ยโอ้ยเกือบเกือบโดนเกือบโดน
ย <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า
โดนนี่พี่โบ๊ทอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอยู่ไหนเนี่ย
โบอสอยู่ไหนโบอสอยู่ไหน
อยู่นอกอยู่นอก
อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยหัวใจเสียงหัวใจเสียงหัวใจ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง โดนละโดนละ
หัวใจนี่เต้นตึกตักตึกตักแหม
ตึกตักตึกตักเร็วเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละพี่โบ๊ทอยู่ใกล้ <laughs> เก็บของก่อนอัปเกรด
โอ้ยไม่มีให้กูเก็บเลย
ฉันจะมาอัปเกรดของแม่งเก็บไปหมดแล้วมั้ง
เออเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเออเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นั่นไงเจออีกหนึ่งชิ้น โอเคได้แล้วหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยตกใจ
พี่โบ๊ทอยู่นู้นนี่หว่า
เออ นี่ Nopee นี่หว่า
เออมาเก็บของ เก็บของโอ้ได้ปืน
อันนี้
เสียงหัวใจเสียงหัวใจมันใกล้
อันนี้กระสุน
ปืนสองสองอันเลย
เดี๋ยวกูแดกปลาเล่นก่อนนะ
แท็กปะ
นั่นไง
ไอ้วงกลมๆมันอะไรวะเวลา timer แล้วมัน
ยิงกูจังใครชอบยิงกูเดี๋ยวมึงโดน
แม่งโคตรชั่วร้ายอ่ะ
ว้ายโดนกูยิง
เอ้ยเว้ยเว้ย
ไปเป็นฉลามต่อเลย
แน่นอนเลยหนู
เออหวัดดี
เอาละครับท่านผู้ชมครับผมบอกเลยว่าเฮ้ยกดนี้เก็บไปได้วะ
สวัสดี สวัสดี
ผมนี่ยิงไม่ได้สักตัวเลย
เฮ้ยอย่าตามมา
ใครอะ ใครอะอะ
ใคร
แดก
เรียบร้อย
ไอ้บี
จับแดกจับแดกไปอะกูลงละ
อยู่ไหนวะ หาไม่เจอ
วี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 
อย่าอย่าครับ นี่ใครเป็นฉลามเนี่ย
วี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 
ไอเสียงคนร้องอย่างนั้นแหละนั่นแหละคือฉลาม
วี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 
โอ้โห
วี
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ไม่ช่วยแม่งร้องไม่ช่วยปล่อยไป
วี วี กินปลาก่อนกินปลา
หาฉลามไม่
ใคร
เล่นก่อน
เจอ
มันหนักจังเลยวะ
ขอกินปลาเล่นก่อน
กินปลาเล่นด้วยนะมึง
อีฉลาม มันช้า
เจอตัวแล้วเจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว
อยู่ไหน เฮ้ยไปไกลแล้วไม่อยู่งั้นแล้วโอ้ ตลก
เฮ้ย
ไหนไหนไหน
หาเก็บของแป๊บ
เฮ้ยแม่งมาติดเวรกรรม
ผมเลือดเต็ม
เฮ้ยนี่ใครอ่ะ
โอ้ย มึงอีกแล้วเหรอ
อยู
คือมึงจะแค่มึงจะ
่
คือกูสาดได้ปืนดีแล้วมึงช่วยออกไปไกลๆส้นตีนหน่อยได้ไหม
นี่ใครอ่ะนี่ใครอ่ะ
เฮ้ย
ไป
หัวใจ
กลับดีกว่า
ลุมมันยิง ยิงมัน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 
ไปที่อื่นดีกว่า ไอ้สีแดงนี่ตามตัวคืออะไรวะเหมือนเครื่องเครื่องบอกเลยว่าตัวผมอยู่ไหน
เครื่องสัญญาณ
เออ
ใช่ใช่
เฮ้ยเราต้องเราต้องอยู่รวมกันพี่
โอ้โหแม่งมีแผนแล้ว
ปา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 
อย่าอยู่แยกกันอย่าอยู่แยกกัน
นี่ไงใครอ่ะ โดนใครไม่รู้ไอ้ตัวนี้ไอ้นี่ชอบอยู่คนเดียวนะเว้ยอ้าวเฮ้ยแม่งจะมาฆ่ากูเอาอีกแก
ไหนวะ
แอะ
เรียบร้อย
อ้าว
เอ้าทำไมมันมันตายวะ
เริ่มใหม่เป็นคน
หวัดดีใครอยู่หวัดดีใครอยู่รู้สึกเจอฉลาม
โอเคมันเป็นแล้วผมไม่ได้เป็นแล้ว
เฮ้ยฉลาม ฉลามฉลาม
อ๋อฉลามมันอยู่ข้างหลังนี่หว่า
อุ้ย อุ้ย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 เฮียแล้วมึงเฮียแล้วมึง
อุ้ยเสียงหัวใจอุ้ยอุ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้ โอ้ โอ้ยิงกูไม่ได้เอ้าเอ้าเฮียโอ้ยแดกกูได้พอดีสัตว์
เฮ้ย เห็นศพใครลอยวะ
ของผมลอยตาย ตายแต่ละครั้งของจะกากลง
จะจะตายแล้วจะแล้ว
แม่งกี้หลบโคตรดีอ่ะหลบดีมาก ไหนอยู่ไหนวะ จะเอาพอยต์
จะตายแล้วฉลามจะตายไล่ฆ่า
อืม ตาย
อุ้ย
พ่อมดได้นี่หว่าพ่อมดแม่งเป็นฉลามอ่ะ
ต้อง
กูกูกูหนีแล้ว
ดีด้วยดีด้วยดีด้วย ไม่หาเก็บของอะไรไม่เจอเลย ไม่ได้ฆ่าด้วย จะ
เอ
พ่อมด
ได้ยิน
้ยกิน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 เข้าไปกินเข้า
พี่โบทโดนตลอดเลย
เรียบร้อยนี่ฉลามฉลาม
เฮ้ยลามอยู่ข้างล่าง
คือปืนปืนกูปืนปืนกูเบามากเว้ยปืนฉมวกมันเป็นปืนฉมวกเว้ยพี่มันยิงแบบได้กากมาก
อ่ะ
เหมือนว่าตอนนี้กูอยู่กูอยู่ในช่วงอัปเกรดปืนโชคร้ายอ่ะ ช่วยเอาปืนนี้ออกไปจาก
ยิงได้สี่นัดเว้ย
เปียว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 เอ
อ้าวเฮีย
เอ
อ
อ
มา
ตาย
กูละ
สี่กุมารหานกา
สี่กุมาร
ตีลังกากลับหลัง <laughs>
นี่ใครคะ
โดนไล่กูว่าแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าว กำ
นี่ใครอ่ะนี่ใครอ่ะ
โอ้ย
โอมโด
เอออีกแล้วครับโอ้โหทันคือแหลกมาก
เจอตรงนี้ตัวหนึ่ง
นี่ใครอ่ะอ่ะ นี่ใครอ่ะ นี่ใครอ่ะ
<laughs> อีกแล้ว
อ่ะ
อีกแล้วโอ้โห
แล้วกูมาเกิดไหนวะเนี่ย
พี่ พี่มึงฆ่ากูบ่อยๆอ่ะพี่บอกให้มึงมึงจะโดนโดนจองล้างจองผลาญ
อยู่ไหนวะ
แม่ง
ไม่จะไปรู้ไม่เห็นชื่อ ไม่รู้ว่าเป็นใครจริงๆ
อุ้ยฉลาม
ใช่ใช่ใช่เป็นฉลามแล้วไม่รู้ว่าใครใครเป็นใคร
เออกินมั่ว
มึงบอกก็ได้ใครใครอย่าแดกนะให้พวกกูหันหลังดูชื่อตัวเองก่อนก็ได้ มาก็ได้ โอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่าโดนแย่
ทำไมกูไม่ได้เป็นฉลามบ้างวะไอสัตว์เอ้ยทำไมกูต้องเป็นฉลามบ้าง
อ้าว <laughs> โอเคโอเคทีชนะนะ
ไม่ได้อะไรเลย
ทีชนะ
ให้ บางทีให้กูเป็นฉลามบ้างก็ได้เหี้ยแบบกูไม่ได้เป็นฉลามเลยแบบไอ้เหี้ยกูโดนตะกระทำตลอดเลยกูแบบ
<laughs>
กูโดนตะกระทำแบบกูโดนทำร้ายอ่ะ
อีกตาอีกตาอีกตา อีกตา
ไม่ไม่ได้คิวไม่ได้ฆ่า
โอเคโอเค
ไม่ตาย
โอเคครับเดี๋ยวเราไว้ต่อ part หน้าเลย part นี้เดี๋ยวผมต้องไปขอไปเคลียร์หลังไมค์กับไอพี่ก่อน
และนั่นนะครับก็คือเกม Depth กับพี่บอสจาก ซี Family วิสาดเฟิร์สและก็โอมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมว่ามันสนุกนะ คือถึงมันจะเลือดเยอะแบบ ถ้ามีไส้เลือกอะไรออกมาจะโหดมากก็ มันให้ความรู้สึก Combat System สนุกดี แล้วก็ตอนนี้เกมนี้ก็ฟรีในเสาร์อาทิตย์ด้วย ถ้าอยากเล่นก็รีบเล่นเลยครับตอนนี้ แล้วถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยครับ ผมชื่อ Nopee แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ใน part หน้า เพียว